สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปชิวๆนะพี่นะนะคะวันนี้จะมาพาทัวร์โซนเพชรยนต์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โซนหนึ่งไปยันโซนสี่นะคะ โซนสุดท้ายไปยังโซนช่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะพาทัวร์นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะพี่เดี๋ยวรอดูคลิปนี้ก่อนนะคะ วันนี้มี่จะพาทัวร์ทั่วเพชรยนต์เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วไปค่ะเดี๋ยวไปดู ภายในของเพชรยนต์กันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมี่พามาทัวร์เพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราเริ่มที่ไทยพัฒน์ก่อนเลยค่ะพี่ ตรงนี้นะคะเป็นไทยพัฒน์นะคะ เกี่ยวกับยางน้ำมันเครื่องนะคะ เบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์นะคะ เวลาเช็ครถนะคะมี่ก็จะมาเช็คที่นี่เลยนะคะพี่ๆไว้ใจได้เลยนะคะ รถทุกคันหนูใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์เลยนะคะแล้วรับประกันได้เลยรถแต่ละคันประวัติศูนย์แน่นอนนะคะสำหรับตัวด้านหน้านะคะจะเป็นแคมรี่ นะคะโซนด้านหน้าจะเป็นแคมรี่หมดเลยพี่นะคะโซนแคมรี่อันนี้ก็จะมี ทั้งตัวน้ำมันและตัวไฮบริดเลยนะคะ และหนูบอกเลยนะพี่นะรถนะคะแต่ละคันประวัติศูนย์ แล้วหนูใช้มาตรฐานไทยพัฒน์ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถเตรียมปล่อย นะคะพี่ๆก็จะมาเช็คกันที่ตรงนี้เลยนะคะ ก่อนจะปล่อยส่งให้พี่ๆนะ นะคะเดี๋ยวเราจุ่มมาสักคันหนึ่งเอาเป็นคันนี้แล้วกันตัวไฮบริด นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวแคมรี่ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะคะจากราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะบอกเลยพี่รถแต่ละคัน ไม่มีประวัติจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้ นะคะรับประกันได้เลยไม่มีแน่นอนนะคะ ไว้ใจได้เลย ต่อมานะคะโซนสองค่ะพี่โซนสองตรงนี้นะคะจะเป็นโซนอัลติสเลย นะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนอัลติสทั้งหมดเลยพี่อัลติสเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสน เท่านั้นนะคะแล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน เท่านั้นนะคะที่เต็นท์ที่บริษัทมีนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน เท่านั้น นะคะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนรถเตรียมปล่อยนะคะรถที่มีโบอยู่อันนั้นก็คือกำลังจะปล่อยส่งให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวจะมีพี่ๆมารับรถนะคะ คันนี้นะคะจุ่มมาคันนึงเหมือนกันเป็นตัว Altis New หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้น นะคะเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นไมล์น้อยมากค่ะพี่แล้วก็อันนี้ทั้งแถบเลยนะคะเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ดู อันนี้จะเป็นโซนสองนะคะเป็นโซนอัลติสอาจจะมีปะปนมาบ้างนิดหน่อย นะคะอาจจะมีปะปนมาบ้างนิดหน่อยเพราะว่ารถล้นเลย ล้นคลังเลยนะคะรถมีมากกว่าเจ็ดร้อยคันอีกมั้งพี่ตอนนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นโซนสองพี่เป็นรถแนวผู้บริหารอัลติสนะคะประมาณนี้เลย นะคะต่อมาจะเป็นโซนสามค่ะพี่เป็นโซนเก๋งเล็กนะคะ ก็จะมีแจ๊สนะคะ มี Vios นะคะ Vios มีทั้งตัวเริ่มต้นนะคะ ถึงตัวท็อปเลย นะคะมีทั้งตัวเริ่มต้นถึงตัวท็อปเลยนะคะ อย่างแจ๊สคันนี้นะพี่มีในไทยเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นนะคะอยู่ที่เพชรยนต์แล้วหนึ่งคัน นะคะมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นอยู่ที่เพชรยนต์แล้วหนึ่งคันนะคะบอกเลยคันนี้สวยมากพี่สีแลมโบ นะคะนานๆทีจะมีแจ๊สสีนี้เข้ามานะคะคันนี้เป็นตัวแจ๊ส หนึ่งจุดห้า เอส ค่ะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น นะคะไมล์น้อยมากพี่ ไมล์น้อยมากนะคะพี่อยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักส่วนตัวมาได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ ข้อมูลรถทุกคันในเพชรยนต์หนูมีหมดนะคะ อยากรู้คันไหน อยากจะดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ พี่ๆทักมาได้เลย นะ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะคะ หรืออยากจะดูรูปรถเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีส่งรูปเพิ่มเติมให้ดู นะคะ อย่างคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น คันนี้นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยรถมีให้เลือกเยอะมากพี่ มีปรับมุมกล้องให้ดูเยอะจริง นะคะ เยอะมาก อันนี้ที่แหว่งแหว่งโหวโหวไปเนี่ย พี่เขาไปถ่ายคลิปกันนะคะ พี่พี่เซลล์เขาไปถ่ายคลิปกันนะ มีให้ดูเลยพี่นะคะ อันนี้จะเป็นโซนสอง เป็นโซนเก๋งเล็กนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งก็มีนะคะ พี่อย่างคันนี้เลยงบไม่เกิน สามแสน นะคะ คันนี้เป็นตัว Mobilio หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยมากนะคะ Civic ก็มีค่ะพี่คันนี้นะคะ เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ไมล์น้อยมาก นะคะ ไมล์น้อยมากเลย โซนสองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโซนที่รถเข้าใหม่กันเลยดีกว่า นะคะ รถเข้าใหม่ก็จะอยู่โซนนี้เลยพี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Accord นะคะ Fortuner มิว เอ็กซ์ นะคะ Camry Vios มีหมดเลย นะคะ รถเข้าใหม่ก็จะอยู่โซนนี้พี่ เป็นรถที่เข้าใหม่รอปรับสภาพ นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด มีมีคันนึงมั้งพี่ Accord เข้ามาเป็นตัวท็อปสุด น่าจะคันนี้แหละ ถ้ามีจะไม่ผิด นะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Honda นะคะ เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ ปี สองพันสิบเก้า สนใจทักมาได้เลยนะคะ ถ้ามี่ไม่ได้รีวิวคันไหนนะคะ พี่แคปหน้าจอนะคะ inbox เข้าหาไลน์มี่ได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เดี๋ยวมี่ ส่งรูปรุ่นรถเพิ่มเติมให้ดูนะคะ อย่างคันนี้นะคะ เป็นตัว Sienta หนึ่งจุดห้า วี ค่ะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ โตโยต้าเวลอนเข้าใหม่ก็มีค่ะพี่ ยาริสเข้าใหม่ก็มีนะคะ วีออสเข้าใหม่เยอะมากนะคะ วีออสตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่รู้ว่าติดจองหรือยัง นะคะโซนรถเข้าใหม่จะประมาณนี้เลยพี่ นะคะตัว Toyota Corolla Cross ก็มี นะคะรถเข้าใหม่เยอะมากพี่ อันนี้อยู่ในโซนถัดจากโซนสองนะนะคะถัดจากโซนนู้น นะคะจะเป็นโซนรถเต็มขออภัยค่ะจะเป็นโซนรถเข้าใหม่ อันนี้ก็จะเป็นกระบะนะคะเวลาพี่ๆเขารีวิวกันก็จะรีวิวกันแบบนี้เลย ให้ดูเลยนะคะตัวรถสวยมากพี่รถกระบะก็มีนะคะ Honda เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี นะคะมีหมดเลย มีหมดเลยนะคะอันนี้มีอยู่โซน อันนู้นหนึ่งสองอันนี้อยู่โซนสาม นะคะตอนนี้มีอยู่โซนสามแล้วนะคะโซนสามก็จะเป็นพวก Honda เอช อาร์ วี นะคะแล้วก็จะมี Fortuner Mu X นะคะอย่างคันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Luxury นะคะราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเดี๋ยวมีให้ดูตัวรถ เดี๋ยวให้ดูตัวรถกับภายใน มีมีปรับสภาพทั้งหมดสองรอบนะคะพี่รอบแรกจะเป็นรถเข้าใหม่รอบที่สองจะเป็นรถเตรียมปล่อยนะคะ นี่ให้ดูได้เลยนะคะด้านในจะเป็นประมาณนี้พี่แล้วก็เอกสารเอกสารอะไรต่างๆนะคะหนูมีให้หมดเลย สำหรับคันนี้นะคะได้มาเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะหน้าจอใหญ่เลยนะพี่นะเบรกมือนะคะได้เป็นออโต้เบรกโฮกับเบรกมือไฟฟ้า นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรถที่งบไม่เกินหมื่นเอ้ยงบไม่เกินแสน นะคะอันนี้พี่ๆเขากำลังถ่ายยาริสจับคู่น้องยาริสเข้าใหม่กันอยู่ นะคะคันนี้คันนี้แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่เป็นออติส หนึ่งจุดหก อี นะคะปีศูนย์ปีศูนย์ห้า นะคะปีศูนย์ห้ารถไม่ถึงหมื่นก็มีนะคะอย่างคันนี้นะคะเป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า จี นะคะราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ Vios นะคะขายดีมาก บอกได้เลย Vios อัลติสพวกนี้คือขายดีจริงๆนะคะขายดีมากๆพี่ อันนี้ก็เป็น Vios เข้าใหม่นะคะให้ดูได้เลยไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะคะรับประกันได้เลยนะ อันนี้นะคะพี่ๆเขากำลังเปลี่ยนฟิล์มกันอยู่นะคะโซนด้านหลังก็จะเริ่มมามีเปลี่ยนฟิล์มอะไรไปแล้วนะคะบอกเลยพี่รถเข้าใหม่หนูเปลี่ยนฟิล์มให้เปลี่ยนยางให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์เลย ต่อมานะคะจะเป็นโซนสี่ก็จะเป็นโซนรถใหญ่กันแหละนะคะก็จะเป็น ก็จะมีพวก Mu X นะคะ Fortuner รถตู้ กระบะนะคะจะมีประมาณนี้เลยอันนี้ก็เป็น Mu X เข้าใหม่พี่คันนี้ฮอตมาก นะคะคันนี้พูดได้เลยว่าฮอตมากจริงพี่ คันนี้บอกได้เลยว่าฮอตมากเข้ามาวันเดียวนะคะ บอกเลยเซลล์ถ่ายกันกระจาย นะคะลูกค้าทักมากันบึมบัมเลย นะคะคันนี้นะคะตัวเบาะก็จะได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลย นะคะ สวยนะพี่คันนี้ นะคะสวยมากใครสนใจนะคะแคปหน้าจอทักหามี่ได้เลย นะคะบอกเลยพี่มีให้เลือกเยอะมาก นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโซนรถใหญ่รถครอบครัว นะคะรถกระบะก็มีพี่ หนูมีทั้งหมดสามสาขานะคะ แต่สาขาที่มีอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาใหญ่สุด นะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซน กระบะแล้วก็รถตู้นะคะ เป็นโซนกระบะแล้วก็รถตู้เลย คันนี้นะคะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ เป็นเข้าใหม่ด้วยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวคอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่ไม่ถึงล้าน ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไม่ถึงล้านให้ดูได้เลย นะคะ รถตู้หนูก็มีพี่ เดี๋ยวมี่เปิดรถก่อนเดี๋ยวให้ดูภายใน นะคะ บอกเลยภายในสวยมากคันนี้ เดี๋ยวให้ดูภายใน นะคะสำหรับภายในกว้างมากนะคะ ใครใครกำลังหารถตู้อยู่นะพี่นะ นะคะ มาถามมี่ได้เลย นะคะ รถตู้ในสต็อกเยอะมากไม่หลักหมื่นก็มีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถมือสองอยู่ inbox เข้าหามี่ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนรถเตรียมปล่อย เอ้ยขออภัยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนรถที่เข้าใหม่นะคะ วันนี้นะคะมี่ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ